ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กหลายคนคงนึกถึงความไร้เดียงสา วัยที่ยังไม่มีประสบการณ์ชีวิตและเข้าใจเรื่องราวของชีวิตผู้ใหญ่ ดังนั้นคำพูดของเด็กบางครั้งก็จะถ่ายทอดออกมาจากจินตนาการของเด็กที่ยังไม่รู้ภาษา แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดคำพูดของเด็ก กลับกลายเป็นคำพูดที่ทำให้คุณต้องสยองขวัญจนนอนไม่หลับได้ สวัสดีครับ ผม Okaruto-Kun และคืนนี้ผมก็ขอนำเสนอ หก เรื่องเล่าคำพูดสุดหลอนของเด็ก แต่ละคำพูดจะมีความน่ากลัวขนาดไหน และจะทำให้คุณขนลุกตามได้หรือไม่ ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ใครบนตู้เสื้อผ้า ตอนนั้นลูกสาวของฉันอายุได้แค่เพียงสามขวบ มีอยู่วันหนึ่งที่ฉันกำลังจะเปลี่ยนชุดให้ลูกสาวที่หน้าตู้เสื้อผ้า ระหว่างที่กำลังเปลี่ยนชุด เธอจะมีอาการมองไปมองมารอบห้องและหัวเราะตลอดเวลา จนฉันต้องถามว่าลูกขำอะไรอยู่ และลูกสาวก็ตอบมาว่า ผู้ชายผู้ชาย ฉันสงสัยเลยถามไปว่าผู้ชายที่ไหน ปรากฏว่าเธอชี้นิ้วไปบนตู้เสื้อผ้า แล้วบอกว่า ผู้ชายคอยาวเหมือนงู ฉันถึงกับสะดุ้ง แล้วรีบเงยหน้าขึ้นไปมองบนตู้เสื้อผ้า แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้น บ้านนี้เป็นบ้านมือสองที่ครอบครัวของฉันซื้อต่อมา และฉันก็ไม่กล้าพอจะไปค้นประวัติบ้านหลังนี้ว่าเคยมีใครตายที่บ้านหลังนี้หรือไม่ แต่ถ้าคิดในแง่ดี อย่างน้อยลูกสาวของฉันก็ไม่มีอาการกลัวเหมือนกับฉัน เรื่องที่สอง เด็กดื้อ ฉันเป็นครูที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง แน่นอนว่าฉันก็เคยเจอเด็กแปลกๆ หรือพวกป่วนๆมาเยอะมาก แต่มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ฉันฝังใจได้ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ห้องเรียนของโรงเรียนที่นี่จะมีส่วนที่เป็นห้องครัวขนาดย่อม ไว้ให้นักเรียนได้มาฝึกการทำอาหาร มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันได้เจอกับนักเรียนอนุบาลคนหนึ่งที่ดูจะแตกต่างกับนักเรียนคนอื่นๆ เธอเป็นเด็กผู้หญิงและไม่เคยไปคุยเล่นกับเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆ ทุกครั้งที่เบรกพักเที่ยง นักเรียนคนอื่นๆจะออกไปวิ่งเล่นที่สนามหลังทานอาหารกลางวันเสร็จ ยกเว้นเด็กคนนี้ที่เธอจะมานั่งหลบมุมอยู่ที่บริเวณห้องครัวคนเดียว และเล่นกับตุ๊กตารูปเด็กของเธอ เธอชอบอุ้มตุ๊กตาตัวนี้แกว่งไปแกว่งมา และร้องเพลงให้มันเหมือนกับกำลังกล่อมเด็กทารก แต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่ทำให้ฉันตกใจมาก ตอนนั้นฉันก็กำลังเฝ้าสังเกตการเด็กคนนี้อยู่ เธอก็ทำท่าเดินอุ้มตุ๊กตาเด็กเหมือนอย่างเช่นเคย แต่คราวนี้เธอเดินไปที่ตู้อบขนม แล้วโยนตุ๊กตาของเธอใส่เข้าไปในตู้แล้วปิดฝา และเด็กคนนั้นก็หันหน้ามามองฉันที่กำลังตกใจอยู่ แล้วพูดว่า บางทีเด็กดื้อก็ต้องโดนลงโทษ ด้วยน้ำเสียงที่ประหลาดที่สุดที่ฉันเคยเจอมา ก่อนที่เด็กคนนั้นจะยิ้มส่งท้ายและวิ่งออกไปที่สนาม เรื่องที่สาม ท่าทางแปลกๆ ย้อนไปตอนสมัยลูกชายผมอายุได้แค่เพียงสองขวบกว่า เขาจะมีพฤติกรรมแปลกๆที่ผมว่าเด็กคนอื่นไม่น่าจะทำกัน ลูกชายของผมชอบคลานบนพื้นบ้านด้วยท่าที่ประหลาดมากๆ เขาจะชอบคลานโดยที่ไถหัวของเขาไปตามพื้นด้วย แต่มันยังไม่ได้จบแค่เพียงเท่านี้ มันมีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังจะเข้านอน ลูกชายของผมก็คลานท่าประหลาดนั้นเข้ามาในห้องนอน แล้วลุกขึ้นยืน พร้อมกับทำเสียงร้องคล้ายแมว คืนนั้นผมให้ลูกชายขึ้นมานอนบนเตียงกับผม และหลังจากนั้นผ่านไปอีกหลายวัน เขาก็เริ่มมีอาการกลัวที่ห้องใต้ดินของบ้าน เขาชอบบอกว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ที่ห้องใต้ดิน ผมลองไปสำรวจอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยเจออะไรที่ผิดปกติ จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง จังหวะที่ผมกำลังเดินขึ้นบันไดจากทางห้องใต้ดิน ลูกชายของผมมายืนรออยู่บนชั้นบันได แล้วพูดกับผมว่า มันอยู่ข้างหลังพ่อ ตอนนั้นผมขนลุกทันทีที่ได้ยินประโยคนั้น และต้องหันไปมองข้างหลังตัวเอง แต่ผมก็ไม่เห็นอะไร หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมตัดสินใจดุลูกให้เลิกทำพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้ได้แล้ว ลูกชายผมยังไม่ทันที่จะฟังผมว่าจบ เขาก็วิ่งหนีไปที่ห้องนอนของเขา แล้วเอาผ้ามาคลุมโปง ผมเดินตามมาเห็น ก็เลยพูดแกล้งหยอกไปว่า คาสัน ลูกซ่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย แต่สิ่งที่ได้กลับมา มันเหนือความคาดหมายของผมมาก ลูกของผมค่อยๆเปิดผ้าห่มออกมา แล้วจ้องผมด้วยแววตาที่ไม่เหมือนลูกของผมมาก่อน พร้อมกับพูดว่า คาสันไม่อยู่ มีแต่ริก นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมช็อกที่สุดที่ผมเคยเจอมากับลูกชายผม ทุกวันนี้เขาก็ใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนกับเด็กทั่วไป และที่มันน่าแปลกอีกเรื่องก็คือ ครอบครัวของเราไม่เคยรู้จักคนที่ชื่อริกมาก่อน และผมก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกผมไปเอาชื่อนี้มาจากไหน เรื่องที่สี่ ใครในห้องนอน บ้านที่ผมอยู่เป็นบ้านเล็กๆชั้นเดียว เคยมีครั้งหนึ่งที่ญาติของผมฝากให้เลี้ยงหลานชายของเขาในวัยเพียงสามขวบ ผมพาหลานชายคนนี้มาเที่ยวที่บ้านของผม และมีหลายครั้งมากที่หลานจะชอบชี้ไปที่ห้องนอนของผมและพูดว่า ผู้หญิงผู้หญิง ซึ่งผมมองไปแล้วก็ไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้น และบ้านของผมก็เล็ก ไม่มีทางที่ใครจะแอบเข้ามาในนี้ได้ โดยที่ผมไม่รู้ตัว ตอนนั้นผมก็คิดว่าคงน่าจะเป็นจินตนาการของเด็ก หลังจากนั้นหลายวันต่อมา เพื่อนของผมพร้อมกับลูกสาววัยเดียวกับหลานของผม ก็เดินทางมาเยี่ยมที่บ้าน ลูกสาวของเพื่อนผมไม่เคยรู้จักกับหลานของผมมาก่อน มีประมาณสองครั้งที่ลูกของเพื่อนผมคนนี้จะชี้ไปที่ห้องนอนแล้วพูดว่า ผู้หญิงสวยผู้หญิงสวย ตอนนั้นผมเริ่มจะหวั่นๆขึ้นมาแล้ว และนึกไม่ถึงว่าคำพูดนี้มันจะกลับมาอีกรอบ จนมาถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาส ครอบครัวของผมและญาติๆก็เดินทางมาเยี่ยมที่บ้านผม หลานชายสามขวบของผมคนเดิมก็มาด้วยเช่นกัน ระหว่างที่พวกเรากำลังกินเลี้ยงกันอยู่ หลานชายของผมก็เดินเข้าไปในห้องนอน แล้วถือรูปภาพมาให้ผมดู เขาชี้ผู้หญิงในรูปนั้น แล้วถามผมว่า ผู้หญิงคนนี้หายไปไหนแล้ว ทำไมไม่มากินด้วย สรุปก็คือ ผู้หญิงที่หลานชายผมพูดถึงมาตลอด ก็คือภรรยาของผมเอง ซึ่งเธอเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสิบปีก่อน ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเจอเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณมาก่อนในชีวิต แต่คำพูดของหลานผมคนนี้ มันก็ทำให้ผมเริ่มที่จะต้องเปลี่ยนความคิดแล้ว เรื่องที่ห้า คุณปีเตอร์สัน ย้อนไปหลายปีก่อนมากๆ สมัยที่ฉันอายุเพียงสี่ขวบ พ่อแม่ของฉันเคยเล่าให้ฟังว่า ทุกครั้งที่พวกเขาพาฉันไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านของเธอ ฉันจะชอบมีอาการคุยกับอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น ทุกคนเลยเข้าใจว่าฉันคงคุยกับเพื่อนในจินตนาการที่ฉันสร้างขึ้นมา ฉันเองก็พอจำได้ว่าในสมัยนั้น ตอนที่ไปบ้านคุณยาย ฉันจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่บ้านคุณยายด้วย เขาจะมีสภาพเหมือนคนเร่ร่อน หนวดเครายาวสีน้ำตาล และมือถือกีตาร์ และบางวันเขาก็จะมานั่งดีดกีตาร์และร้องเพลงให้ฉันฟัง แต่พอฉันอายุถึงหกขวบ ฉันก็ไม่เห็นเพื่อนในจินตนาการคนนี้อีกเลย จนเมื่อประมาณหกเดือนก่อน ฉันบังเอิญไปเจอกับกีตาร์อะคูสติกตัวเก่าของพ่อ ฉันเลยหยิบมันออกมาเพื่อจะลองฝึกเล่นกีตาร์ แล้วจังหวะนั้น หลานชายวัยสามขวบของฉันก็พูดขึ้นมาว่า คุณปีเตอร์สันจะต้องภูมิใจในตัวคุณน้าแน่ๆ หลังจากพูดจบเด็กคนนี้ก็ออกไปวิ่งเล่นที่นอกบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้นฉันแทบทำอะไรไม่ถูก และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้หลานฟังมาก่อน เรื่องที่หก ของเล่นมือสอง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองตอนสมัยที่ผมยังเด็กมากๆ พ่อผมเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมน่าจะอายุห้าขวบ ครอบครัวฝั่งพ่อเคยเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจมากๆอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือพี่ชายของพ่อผมฆ่าลูกของเขาเองในวัยเจ็ดขวบด้วยการยิงปืนใส่ก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายตามด้วยการยิงขมับตัวเอง โดยสาเหตุของเรื่องนี้นั้นทางครอบครัวของคุณพ่อคาดว่าน่าจะมาจากความเครียดที่ภรรยาของเขาเพิ่งจะเซ็นใบหย่าและทิ้งครอบครัวไป หลังจากคดีทุกอย่างจบลง พ่อกับพี่น้องคนอื่นก็เลยต้องไปช่วยกันเคลียร์ของที่บ้านของพี่ชายพ่อที่เสียไป แล้วระหว่างที่เคลียร์ของอยู่นั้น พ่อก็เห็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่อยู่ที่บ้านหลังนี้ มันเป็นปราสาทเป่าลมที่สามารถตั้งเล่นที่บริเวณสนามหญ้าได้ พ่อของผมด้วยความเสียดาย แกเลยเอาของเล่นชิ้นนี้กลับมาที่บ้าน เพื่อให้ผมได้มาเล่นต่อ หลังจากนั้นก็มีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นผมกำลังนั่งเล่นอยู่ในปราสาทเป่าลม ส่วนแม่ของผมก็กำลังทำความสะอาดหน้าบ้านอยู่ แม่ผมเล่าว่าเธอได้ยินเสียงเหมือนผมกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ แม่เลยเดินมาหาผม แล้วถามผมว่าคุยกับใครเมื่อกี้ ตอนนั้นผมเลยตอบเธอไปว่า คุยกับเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆผม แม่ผมถึงกับพูดอะไรไม่ออก เพราะวันนั้นมีผมแค่คนเดียวที่เล่นอยู่ ไม่มีใครอยู่ใกล้แม้แต่คนเดียว แล้วตอนนั้นผมก็ยังพูดต่ออีกว่า เพื่อนคนนี้บอกว่าของเล่นนี้เป็นของเขา เท่านั้นแหละครับ แม่ผมเลยรีบไปบอกพ่อ และให้พ่อผมเอาปราสาทนี้ออกไปทิ้งทันที หลังจากนั้นก็มีเรื่องเล่าเสริมมาอีกนิดนึงครับ พ่อเล่าว่า ระหว่างที่พ่อตัดสินใจจะเอาปราสาทนี้ไปบริจาคให้กับโรงเรียนประถมในบริเวณใกล้ๆ ระหว่างที่พ่อกำลังขับรถอยู่ พ่อก็ได้ยินเสียงเด็กบางคนมากระซิบที่ข้างหูเบาๆว่า อย่าทิ้งหนู แต่สุดท้าย พ่อของผมก็เอาปราสาทนี้ไปบริจาคให้กับโรงเรียนประถมเป็นที่เรียบร้อย และหลังจากนั้น พ่อก็บอกว่าทั้งตัวผมเองและครอบครัวก็ไม่มีใครเจอเรื่องอะไรแปลกๆอีกเลย และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือหกเรื่องเล่าประโยคชวนหลอนของเหล่าเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีใครชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับ หรือมีเรื่องแปลกๆแบบนี้ อยากจะเล่าก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนัก ผมก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและปลอดภัยกันทุกคนนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ